Freedom, health, and hope.
ค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็นเรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียมค่ะ แคลเซียมเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ top มากเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราตั้งแต่เกิดจนถึงแก่ชราภาพ เราต้องการแคลเซียมอยู่เสมอ ตั้งแต่คนท้องก็ต้องการแคลเซียมใช่ไหมคะ เด็กกำลังเจริญเติบโตก็ต้องเร่งกระดูกมีแคลเซียมนะคะ พอเริ่มถึงวัยที่เจริญเติบโตต้องใช้แคลเซียมด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอเริ่มวัยหมดประจำเดือน กระดูกพรุนฮอร์โมนลดลง คุณก็ต้องทานแคลเซียมเพื่อป้องกันการเป็นกระดูกพรุนเช่นเดียวกันนะคะ แต่แคลเซียมทั่วๆไปในท้องตลาดที่คุณพบเห็น เขาเรียกว่าแคลเซียมไบคาร์บอเนตค่ะ แคลเซียมเนี่ยโดย nature ของเขาทั่วๆไปเวลาคุณทานเข้าไปแล้วนะคะ มันจะถูกดูดซึมได้ต่อเมื่อมีแมกนีเซียม วิตามินดี แล้วก็โบรอนมาจับคู่กัน แล้วก็สามารถดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ แต่ถ้ามีแคลเซียมอย่างเดียวค่ะ ร่างกายเราไม่สามารถถูกดูดซึมได้ ถ้าคุณไม่ได้ทานอาหารที่มีแมกนีเซียม วิตามินดี หรือโบรอนด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือแคลเซียมพวกนี้ถูกดูดซึมไม่ได้ จะไปไหนคะ มันก็ไม่ถูกดูดซึม มันจะตกตะกอนแล้วก็อาจจะไปอุดเป็นนิ่วอยู่ที่ไตด้วย นี่คือ เรื่องของแคลเซียมที่ไม่มีแมกนีเซียม แต่ Unicity ของเราได้สกัดแคลเซียมออกมานะคะ ให้อยู่ในรูปของแคลเซียมคีเลต นั่นคือการที่มีส่วนประกอบที่สำคัญ เช่นแมกนีเซียม วิตามินดี แล้วก็โบรอนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสามารถดูดซึมได้ถึง 80% ตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแคลเซียมในท้องตลาดเนี่ยสามารถดูดซึมได้เพียงแค่ 20% เท่านั้นนะคะ คุณจะทำการทดลองง่ายๆ อย่างเวลาที่เราเจอใครเป็นตะคริว หรือปวดท้องประจำเดือนแบบกำลังปวดบิดเกร็งเลยนะคะ ชงแคลเซียมให้เขาทานค่ะ 15 นาที เขาจะเริ่มค่อยๆคลายนะคะ อาการปวดเกร็งหรือหดของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะค่อยๆทุเลาลงนะคะ นี่คือการทดสอบง่ายๆของการทานแคลเซียม แล้วแคลเซียมของเราจะช่วยป้องกันภาวะกระดูกเปราะกระดูกพรุน ทานไปสักเดือนถึง 2 เดือนสังเกตเล็บจะแข็งขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันอาการปวดศีรษะไมเกรน ปวดท้องประจำเดือนแบบบิดเนี่ยแหละค่ะ แป๊บเดียวหายเลยนะคะ ผ่อนคลายระบบประสาท ลดความเครียดนะคะ สร้างมวลกระดูกและช่วยในการเจริญเติบโต มิหนำซ้ำสำคัญที่สุดค่ะ ยังช่วยกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะถือว่าเป็นตัวอนาคตของ Unicity เลยค่ะ ตัวนี้เรียกว่า BIOS Life ค่ะ ต้องให้ดูว่าตัวนี้ที่เป็นอนาคตของ Unicity เนื่องมาจากว่าโรคหัวใจแล้วหลอดเลือดตีบตันค่ะ เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งในโลก แล้วก็เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน มันเกิดจากการที่คุณมีคอเลสเตอรอลสูง จะเริ่มมาแบบนี้ แล้วก็วันหนึ่งคอเลสเตอรอลมันจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้น ผลที่เกิดขึ้นนี่คือเส้นเลือดของคุณนะคะ แทนที่มันจะไหลเวียนเป็นปกติ มันก็จะไหลเวียนได้น้อยลงเหมือนสายยางนะคะที่คุณฉีดน้ำออกไปได้ไม่เต็มที่แล้วต้องมีอาการตีบหรือบีบผลสุดท้ายก็คือว่าเลือดมันไม่สามารถไหลเวียนสะดวกมันก็จะก่อให้เกิดเรื่องความดันโลหิตสูงเมื่อความดันโลหิตสูงปุ๊บมันก็จะตกกลับมาที่หัวใจผลที่เกิดคือกล้ามเนื้อหัวใจของคุณก็อ่อนแรงเพราะทำงานหนักขึ้นวันหนึ่ง กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงหัวใจอาจจะโตลิ้นหัวใจอาจจะรั่วแล้วก็ถ้าเกิดมันตีบหรือวันหนึ่งมันปิดสนิทเลยแล้วไม่สามารถไหลเวียนได้คุณอาจจะเป็นหัวใจ heart attack หรือว่าหัวใจวายเฉียบพลันได้แล้วคอเลสเตอรอลเหล่านี้ค่ะถ้าเกิดว่าหลอดเลือดมันตีบตันหัวใจก็เป็นหัวใจวายแต่ถ้าหลอดเลือดมันไปตีบตันในสมอง เป็นอะไรคะ เส้นเลือดแตกในสมองเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้น่ากลัวมากนะคะนี่คือข้อเสียของการเป็นคอเลสเตอรอลสูงนะคะแต่ถ้าคุณยังจะต้องทานยาทั่วๆไปของหมอคุณก็ยังมีภาวะความเสี่ยงกับการเป็นโรคของมะเร็งตับอยู่นั่นเองนะคะ BIOS Life ของเรา ผลิตขึ้นมานะคะจากอ้อยในคิวบานะคะแล้วก็เก๊กฮวยจากคิวบาด้วยนะคะเป็นไฟเบอร์นะคะเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายในน้ำนะคะที่จะไม่ก่อให้เกิดการอุดตันในลำไส้ด้วยแล้วจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงกับอวัยวะอื่นในร่างกายนะคะเขาจะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติลดปริมาณไขมันเลวแล้วก็เพิ่มปริมาณไขมันดีนะคะจะป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันมะเร็งลำไส้จะทำให้ระบบการขับถ่ายของคุณดีนะคะแล้วก็ท้องไม่ผูกด้วยนะคะป้องกันริดสีดวงทวารเพราะว่ามีกากใยอาหารทำให้คุณถ่ายได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักโดยวิธีธรรมชาตินะคะ มีลูกค้าที่ทาน BIOS Life เข้าไปเนี่ยนะคะสามารถลดน้ำหนักได้ถึง3 เดือน 6 กิโลเนื่องจากว่าพอลดปริมาณไขมันในร่างกายปุ๊บนะคะเขาก็ช่วยลดไขมันจากตับแล้วก็ไขมันที่สะสมในรอบๆเอวได้ด้วยนะคะแต่หลักๆเวลาที่คุณจะแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับใครสักคนเน้นเลยนะคะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100% ค่ะที่ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงกับอวัยวะอื่นในร่างกายของคุณนะคะตัวถัดมานะคะเราก็ยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์หมวดการบำรุงผิวอีกหลายตัวด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคลนมาร์กหน้านะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแล้วก็เรื่องของชุดบำรุงผลิตภัณฑ์ ผิวหน้าพื้นฐานของเราหรือว่าชุด B นั่นเองนะคะเป็นตระกูลพวก AB Go นะคะ Aboriginal Glow ทั้งสบู่ลดการอักเสบสิวของสิวนะคะแล้วก็ครีมที่ช่วยแต้มลดการอักเสบของสิวได้ด้วยแต่ตัวนี้ค่ะที่อยากจะแนะนำชัดๆเลยที่พูดไปแล้วนะคะโคลนมาสก์หน้าหรือ Mineral Mask นะคะตัวนี้เนี่ยทำตลาดได้ดีมากเลยเวลาคุณไปพอกหน้าให้ใครนะคะเน้นว่าให้พอกครึ่งหน้าให้เขาเห็นนะคะบอกเลยว่า ยกกระชับหน้าภายใน 20 นาทีโดยไม่ต้องศัลยกรรมนะคะทำง่ายๆบอกนะคะว่า คุณป้าคะเดี๋ยวหนูจะมาทดลองพอกหน้าให้ฟรีครึ่งหน้าค่ะเราก็ไปเลยค่ะพอกให้ลูกค้าฟรีครึ่งหน้าเป็นไงคะคุณป้าคุณป้าบอกว่าจับมือค่ะพอกเสร็จแล้วห้ามไปไหนเลยนะคะเพราะหน้าข้างหนึ่งที่พอกเสร็จแล้วมันจะโยกกระชับตึงขึ้นไปเบี้ยวเลยอะค่ะอีกข้างหนึ่งมันยังหย่อนอยู่กล้าให้เราออกจากบ้านไปไหมคะไม่กล้าค่ะอีกครึ่งหนึ่งจ่ายสตังค์เลยค่ะนะคะนี่คือการทำตลาดง่ายๆ ให้เห็นผลว่ามันเปรียบเทียบกันได้เลยระหว่างหน้าซ้ายกับหน้าขวานะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวที่บอกว่าทำตลาดได้ดีมากๆเพราะบอกแล้วว่าใครในที่นี้อยากแก่บ้างไหมคะ ไม่มีเนาะทุกคนอยากหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาแต่เชื่อไม่เชื่อคะว่าร่างกายของคนเรามีฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าฮอร์โมนเจริญวัยค่ะตั้งแต่เราเด็กขึ้นมาแล้วโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเราจะผลิตฮอร์โมนเจริญวัยจนกระทั่งต่อเมื่อเราอายุ 30 ขึ้นไปนะคะร่างกายของเราจะเริ่มผลิต ฮอร์โมนเจริญวัยในอัตราที่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆสังเกตได้ว่าคุณจะเริ่มกระฉับกระเฉงน้อยลงเวลาเป็นแผลจะหายยากขึ้นนะคะหรือว่าเวลากระโดดโลดเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มเคล็ดขัดยอกแล้วนั่นแหละค่ะเราจะมีปริมาณฮอร์โมนเจริญวัยหรือ growth hormone ตัวนี้ในอัตราที่ลดลงเมื่อเราถึงวัยที่เป็นหมดประจำเดือนหรือว่าวัยทองนั่นมันทำให้เรารู้สึกเกิดอาการหงุดหงิดนะคะหรือว่าแบบตัวร้อนๆหนาวๆค่ะ บางคนบอกว่าถ้ารวยต้องบินไปฉีด growth hormone ถึงอเมริกาค่ะแต่ฮอร์โมนพวกนั้นเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ค่ะซึ่งเป็นสารเคมีเวลาฉีดเข้าไปหน้าแข้งหรือว่าฉีดใต้ลิ้นนั่นไม่ใช่ฮอร์โมนจากธรรมชาติค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Unicity ของเรามีตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Enjuvenate นะคะหรือเราเรียกภาษาไทยว่าตัวตึงค่ะตึงทุกส่วนยกเว้นหู นะคะ Enjuvenate นะคะไม่ใช่ฮอร์โมนแต่เป็นโปรตีนสกัดเข้มข้นจากไข่แดงและถั่วขาวนะคะจากไข่แดงและถั่วขาวที่มีปริมาณโปรตีนในระดับสูงซึ่งเมื่อคุณทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปกระตุ้นต่อมใต้สมองนะคะให้ผลิต growth hormone ในระหว่างที่คุณหลับ แล้วร่างกายของคุณก็จะมีการปรับตัวมี growth hormone เพิ่มขึ้นผลที่ได้รับก็คือว่าจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กระชับตึงมีคอลลาเจนเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดเซลลูไลท์นะคะคุณจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนเป็นหนุ่มสาวจะยกกระชับใบหน้าลดรอยเหี่ยวย่นนะคะเอวจะมาสะโพกนี่เป็นสะโพกเอวเป็นเอวหน้าอกเนี่ยจะแบบตึงยกขึ้นเลยนะคะคุณผู้หญิงดูง่ายๆสังเกตก่อนทานเอาสายวัดวัดจากหัวไหล่ถึงยอดอกได้ระยะทางเท่าไหร่จดไว้นะคะพอทานครบไปแล้ว1เดือนเอาสายวัดมาวัดอีกครั้งหนึ่ง ดูระยะทางค่ะว่ามันจะสั้นลง เพราะว่ามันจะกระชับแล้วก็ยกขึ้น คุณผู้ชายคุณดูได้ในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศนะคะ อันนี้จะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยทุกครั้ง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาครอบครัวร้าวฉานได้ การทานเอนจูวิเนตนะคะ จะช่วยฟื้นฟูสายตา สมองความจำภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยให้คุณหลับสนิทได้ด้วยนะคะ ที่บอกเมื่อสักครู่ว่าจะช่วยทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้ทำยังไงบ้าง เวลาทานเอนจูวิเนตการทานง่ายๆนะคะ1กระปุกจะทานได้ 1 เดือนค่ะ เราก็เริ่มทานวันเว้นวันนะคะ 1 วันหยุด 1 วัน 1 วันหยุด 1 วัน ถ้าสามีภรรยาทานนัดกันทานให้ตรงวันแล้วครอบครัวจะอบอุ่นค่ะ อย่าทานคนละวันกัน เพราะอาจจะทำให้ครอบครัวร้าวฉานได้นะคะ โอ้โห เป็นไงคะ ฟังแล้วอยากทานเลยไหมคะ ไหนใครอยากทานเอนจูวิเนตบ้างคะ ยกเลยใช่ไหมคะ ดูหน้าสาวๆยังไม่แก่กันเลยเนาะแต่ถูกต้องค่ะ เราต้องป้องกันเอาไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทานเอนจูวิเนตต้องทานให้ตรงวันกันทั้งสามีภรรยาด้วยนะคะค่ะ แล้วก็หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกท่านจะได้เคล็ดลับในเรื่องของตัวอย่างผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่จะมาดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้สมบูรณ์ แล้วก็สร้างความอบอุ่นในครอบครัวของคุณได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาพบกับช่วงที่ 2 ต่อไปกันเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีค่ะ
Freedom, health, and hope.
Make life.